ออกไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเบนทิตาเข้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆบอกเบนทิตาให้หน่อย ไม่รู้ว่ามีปัญหาเรื่องเมลหรือเปล่า โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนนะ ทบทวนก่อน รอบที่แล้วอะค่ะ อธิบายไปแค่สูงสุดแค่2ตำแหน่งเองใช่ไหมคะ ทศนิยม2ตำแหน่งเองนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่1ตำแหน่ง2ตำแหน่งแล้วก็3ตำแหน่งเลยเอาไหม โอเคไหม นักเรียน อธิบายใหม่ไหมคะวันนี้ เอาไหม อธิบายอันนี้หรือว่าไม่ต้อง อธิบายไหม อธิบายไหม ดีเลยหรือเปล่า ฮัลโหล มีใครอยู่บ้าง ตอบมาหน่อย ให้เขาสอนใหม่ไหม
แล้วแต่ครูเลยสะดวก
แปลว่าอะไรอ่ะ แล้วแต่ มันต้องบอกใหม่สิ เธอจะฟังใหม่ไหม หรือว่าเธอไม่อยากฟังใหม่แล้ว
เราไม่รู้เพื่อนถามเพื่อนดู เราได้หมดถ้าเราจืด
เพื่อนๆว่ายังไงอ่ะ เพื่อนๆว่าสอนใหม่ไหม สอนใหม่ สอนใหม่ก็คือ เดี๋ยวจะสอนแค่อย่างละข้ออ่ะ 1ตำแหน่งข้อหนึ่ง 2ตำแหน่งข้อหนึ่ง แล้วก็3ตำแหน่งข้อหนึ่ง เอาไหม เอาแบบนั้นไหม เพื่อนๆว่ายังไงคะ เพื่อนๆ
ไม่ต้องก็ได้จ้า
ไม่เอา
ไม่มีใครตอบเลย
ไม่มีใครตอบ เอาไหม ตอบมาสิ รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอ่ะ บอกกันตรงๆ จะได้เข้าใจไงว่ารู้เรื่อง เข้าใจว่าไม่รู้เรื่อง คิดว่า เดี๋ยวจะได้ไปต่อถูกไง เอาไหม ไม่ได้ให้จดนะ
หนูไม่ค่อย หนูไม่ค่อยเข้าใจเวลาที่โจทย์มันเป็นเลขอื่นไม่ใช่เลขศูนย์จุดอะค่ะ เช่นหนึ่งจุดบลาบลาบลาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นศูนย์จุดอะหนูเข้าใจแต่ถ้าเป็นเลขอื่นหนูไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค ถ้างั้นคุณครูไม่พิสูจน์แล้วนะคะถ้างั้นคุณครูไม่พิสูจน์แล้วนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข้ามช็อตถึงวันนี้ถึงครั้งที่3เนี่ย เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนแล้วให้เราลองตอบดูนะ อย่างเช่น 0.11 ซ้ำ ทำให้เป็นเศษส่วนได้ว่ายังไง ตอบได้ไหม 0.11 ซ้ำ ทำให้เป็นเศษส่วนได้ว่ายังไง ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้อ่ะคราวนี้ ลูกดูสมุดของเราสิอ่ะเปิดดูสมุดหน่อยค่ะ ข้อหนึ่งที่คุณครูสอนอะโจทย์ว่าอะไร ดูสมุดให้คุณครูหน่อย ข้อหนึ่งที่คุณครูสอนนะคะโจทย์ว่าอะไร วันนี้ไม่ต้องจดนะ ฟังก่อน ตั้งสติแล้วฟัง อ่ะ ข้อหนึ่งโจทย์ว่าอะไรลูก เน็ตน่าจะดีเลย หรือว่าเด็กไม่ตอบ เออเน็ตน่าจะดีเลย
บางทีต้องรอกัน1 นาทีเลยกว่าเขาจะได้ยินเราแล้วกว่าเขาจะตอบกลับมา
ข้อหนึ่งโจทย์ว่าอะไรคะ
0.22 ซ้ำค่ะ
0.223ขอโจทย์ข้อสองค่ะ บอกโจทย์ต่อเลยค่ะ ข้อสอง ข้อสองโจทย์ว่าอะไรลูก ดูในสมุด
0.7171 ซ้ำค่ะ
ศูนย์จุดอะไรนะ
7171 ซ้ำค่ะ
71713ข้อสามค่ะ ข้อสาม ศูนย์จุดอะไร มีแค่ข้อสองเหรอ
0.356356 ซ้ำค่ะ
356 356 3หมดหรือยัง มีอีกไหม
ยังค่ะ มีอีกค่ะ
ข้อสี่โจทย์ว่าอะไรลูก ที่ถามเมื่อกี้แสดงว่าพวกแกไม่ได้มีสมุดอยู่ที่ตัวแน่เลย ที่หายไปอ่ะ ฉันรู้ เปิดเฉยๆ ไม่ใช่ YouTube นะ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะ ที่ว่าเปิดแล้วก็นั่งดูอ่ะ ไม่ใช่จะรีวิวนะข้อสี่โจทย์ว่าอะไร
2.4773ค่ะ
2.47แล้วก็ซ้ำที่เลขอะไร
7ค่ะ
ซ้ำที่เลข7อ่ะ ข้อห้าค่ะ
6.9191 ซ้ำค่ะ
6.91913อ่ะ เอาเท่านี้ก่อน เอา5ข้อนี้ก่อน อ่ะ คราวนี้ให้บอกคำตอบค่ะ 0.22 ซ้ำ ทำให้เป็นเศษส่วนได้ว่าอะไรคะ ที่คิดหาคำตอบมาเสร็จแล้วอะค่ะ 0.22 ซ้ำ คำตอบคืออะไรลูก
2/9ค่ะ
2/9 0.7171 ซ้ำ คำตอบมันคืออะไร
71ส่วน99ค่ะ
71ส่วน99ต่อไป 0.3563563 คำตอบก็คือ
356ส่วน999ค่ะ
เดี๋ยวข้อ4เว้นเอาไว้ก่อน ข้อ5ได้คำตอบไหม ไม่ได้ ใครได้คำตอบมั่งข้อ5ข้อ4มันเป็นแบบผสม ข้อ5เดี๋ยวเว้นว่างเอาไว้ก่อนเดี๋ยวข้อ4กับข้อ5เดี๋ยวค่อยสอนเป็นกรณีที่2สำหรับวันนี้นะคะวันนี้จะเป็นการคิดแบบคิดลัดเลยดูโจทย์ปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะเราไม่ต้องมาแสดงการพิสูจน์ว่าให้ n เท่ากับอะไรไม่ต้องมาตั้งเป็นสมการที่1สมการที่2เหมือนกับที่เราเรียนเมื่อ คาบที่1ของสัปดาห์นี้นะคะเราไม่ต้องมาพิสูจน์แบบนี้แล้ว ซึ่งนักเรียนจากที่เราเรียนพิสูจน์มา 3-4 ข้อเนี่ยเราสามารถที่จะหาข้อสรุปได้ใช่ไหมคะว่าถ้าซ้ำ1ตำแหน่งใช่ไหมลูกเหมือนกับตัวอย่างนี้ เหมือนกับตัวอย่างข้อ1นี้บนจอค่ะ โจทย์มันว่า 0.22 ซ้ำใช่ไหมพอเราคิดออกมาแล้วอะค่ะมันจะได้เป็น2ส่วน9ข้อ2 0.77 ซ้ำมันจะได้ออกมาเป็น7ส่วน9นั่นสรุปหมายความว่าถ้าซ้ำ1ตัวส่วนจะเป็นเลขอะไร เลขอะไรเอ่ย ถ้าซ้ำ1ตัว ซ้ำ1ตัวส่วนจะเป็นเลขอะไรคะ
9ค่ะ
เลข9ถ้าซ้ำ2ตัวส่วนก็จะเป็นเลขอะไรคะ
99ค่ะ
99ถ้าซ้ำ3ตัวซ้ำ3ตัวก็จะเป็น999ตามใจมันเลยว่ามันจะซ้ำกี่ตัวตัวส่วนก็จะมีส่วนเป็นเลข9นะคะคราวนี้หลังจากนี้เราดูโจทย์ปุ๊บเราตอบเลยนะคะคราวนี้มาดูที่ข้อ5ค่ะ6ไม่ใช่เป็นทศนิยมนะ6เป็นจำนวนเต็ม 6.9191 ซ้ำถ้า6เป็นจำนวนเต็มแบบนี้มันจะเป็นเศษส่วนที่อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะก็คือ6เศษ91ส่วน99โอเคไหม ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มนะคะมันไม่ใช่0จุดเนี่ยมันก็จะเป็น จำนวนคละคราวนี้คุณครูจะไม่พิสูจน์แล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้เลยนะคะก็คือโจทย์ให้ทศนิยมซ้ำแล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนเลยนะคะวันนี้ขึ้นครั้งที่ เท่าไหร่3ไหม
ใช่ค่ะ
3นะคะเตรียมสมุดเลยนะคะ ก็คือ ให้เปลี่ยน ทศนิยมซ้ำ เป็นเศษส่วนอย่างง่ายนะคะ ข้อหนึ่ง ลูกเขียนแล้วก็ลูกตอบเลย นะคะ เดี๋ยวขอปิดไลน์ก่อน อันนี้ตอบเลยนะคะ ตอบเลยลองทำดู เดี๋ยวข้อ6ถึงข้อ10จะเป็นแบบผสมกันนะคะจะเป็นแบบผสมกันระหว่างตัวที่ซ้ำกับไม่ซ้ำอยู่ในข้อเดียวกัน ให้ทำก่อนข้อ1ถึงข้อ5เดี๋ยวใครได้ข้อไหนแล้วเปิดไมค์ตอบเลยนะคะเดี๋ยวให้คะแนน ได้ข้อไหนเปิดไมค์ตอบเลยนะคะบอกชื่อคุณครูก่อนนะ
ฉีดยาแล้วมันก็หาย อีกแล้วสองครั้งแล้วเหมือนพอสั่งทิ้งนะ แต่เดี๋ยวทางมันแบบเอ๊ะก็ยังไม่ได้สั่งทิ้ง
ไม่ที่หมดที่เรารู้แบบเองนะ
เราโหลดมาแล้วแล้วก็จัดแต่งอะไรนั่นนิดหน่อยนะเห็นที่ว่ามันข้างหน้าอะไรแบบนี้นะ
ไม่ แล้วมันหายไปไหน
แล้วก็พอสั่งพิมพ์แล้วมันไม่ไปวะ อ๋อ ว่าที่พิมพ์มันอยู่
โอเค ข้อ1ถึงข้อ5ค่ะใครได้ข้อไหนแล้วบอกคุณครูเลย
หนูเอาข้อหนึ่งค่ะ
ข้อ1ขอชื่อค่ะ
ธัญการค่ะ
ธัญการข้อ1ตอบอะไรคะ
5/9ค่ะ
5/9ค่ะธัญการค่ะคนอื่นข้อ2ขอชื่อค่ะ
หนูข้อสอง ปฏิมาภรณ์ บำรุงกลางค่ะ
คุณพรค่ะข้อ2ตอบอะไรคะ
69/99ค่ะ
69/99ค่ะปฏิมาพรต่อไปค่ะข้อ3ค่ะ เปิดไมค์บอกเลยลูก ข้อ3เป็นจำนวนคละค่ะ
นิธินาถค่ะ
ค่ะ นิธินาตอบ
1 เศษ 75 ส่วน 99ค่ะ
โอเคค่ะ นิธินาถค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ4เหมือนกับข้อ3เลยค่ะ
ทันพิมลค่ะ
ค่ะ ตอบเลยลูก
12 ส่วน 35 เศษ 99
2เศษนะ เศษ 35 ส่วน 99 ค่ะ ทันพิมลอ่ะ ข้อ5ค่ะ เป็นจำนวนคละเหมือนกัน ข้อ5ยาวๆเลยนะ 1 2 3 4 5 5ตำแหน่ง ซ้ำยาวๆเลย ข้อ5คล้ายๆกันเลยลูก แต่เพียงแค่5ตัวเท่านั้นเอง ตอบอะไรเอ่ย อ่ะ ข้อ5ค่ะ เชิญค่ะ เปิดไมค์ตอบเลย ยากเหรอ ข้อ5
ปฏิมาภรณ์ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ นี่เขาเข้าเรียนกันหรือเปล่าเนี่ยลูก ไม่เป็นไร
10 เศษ
ค่ะ10
10,042 ส่วน 99,999ค่ะ
โอเค อ่ะ ข้อ1ถึงข้อ5นะคะ ปฏิมาพร อ่ะ ข้อนี้มาดูข้อ6ถึงข้อ10 ข้อ6ถึงข้อ10นะคะ มันจะเป็นกรณีที่ตัวซ้ำกับตัวไม่ซ้ำรวมกัน อย่างเช่นลูกดูข้อ6นะคะ อ่ะ ไหนขอหนึ่งคนอ่านให้คุณครูฟังหน่อย อ่านว่าอะไรคะ ไอเลขข้อ6เนี่ย อ่านว่าอะไร
0.122 ซ้ำ
0.122 ซ้ำค่ะ
ใครเปิดไมค์คะ ขอชื่อหน่อยค่ะ สองคนเมื่อกี้ใช่ไหมที่ตอบ ขอชื่อหน่อย ใครเปิดไมค์ตอบเมื่อกี้
ปฏิมาภรณ์ค่ะ
ฮะ
กับธัญการค่ะติมาพรกับธัญการค่ะ
ปฏิมาพรใช่ไหม
กับธัญการค่ะ
กับธัญการค่ะ
ปฏิมาพรกับธัญการ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูวิธีการคิดนะคะ วิธีการคิดมันจะต้องคิด2ทีนะ อันดับแรกก็คือเอามาลบกันก่อน อย่างเช่นตัวนี้นะคะ 0.12 ทศนิยมของมันก็คือเลข1กับเลข2นะคะ เอาตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะ มันก็คือ 12 12คือเอามาทั้งหมดตั้ง ลบกับตัวที่ไม่ได้ซ้ำ ตัวที่ไม่ได้ซ้ำก็คือตัวที่ไม่มีจุดอยู่ข้างบนนะคะตัวที่ไม่ได้ซ้ำก็คือเลข1ส่วน ซ้ำกี่ตัว ซ้ำ1ตัวคือซ้ำ2แค่1ตัวเราก็ใส่9แล้วก็เลข1ไม่ได้ซ้ำเราก็ใส่0อันนี้เป็นแบบคิดลัดนะคะอีกรอบนึงนะวิธีการคิดก็คือเอาทศนิยมอะค่ะนักเรียนตั้งแต่หลังจุดเนี่ยเอามาทั้งหมดเลยซึ่งมันก็คือเลข1กับ2เราก็ตั้งเป็น12ลบออกกับตัวที่ไม่ได้ซ้ำตัวที่ไม่ได้ซ้ำก็คือตัวที่ไม่มีจุดอยู่ข้างบนซึ่งก็คือเลข1ต่อไปตัวส่วนนะคะมันจะมีทั้ง9แล้วก็มีทั้ง0ผสมกันเนาะ9เราเริ่มต้นที่เราต้องเอา9ขึ้นก่อนนะคะคือซ้ำ1ตัวก็ใส่9 1ตัวไม่ซ้ำ1ตัวเราก็ใส่0แล้วเราก็คิดเลขให้เสร็จเลยค่ะ12ลบ1ก็เหลือ11 11ส่วน90จบ ส่วนข้อ7ถึงข้อ10นะคะมีจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้าจำนวนเต็มลูกก็ไม่ต้องเอามาคิดอะไรจำนวนเต็มก็เป็นจำนวนคละแบบนี้เหมือนเดิม ลองไหมลอง ใครจะตอบ
ครูคะ
ค่ะ
หนึ่งเศษ
1เศษ
357ลบสาม
ค่ะส่วน
ส่วน990
ถูกต้องค่ะต่อไปลูกก็ลบเลยค่ะ357ลบ3เหลือ300
354
ส่วน
ส่วน999 90ค่ะ
990ขอชื่อจ้า
การวีค่ะ
กาลวีเยี่ยมมากเลยเข้าใจ ไปต่อค่ะข้อ8ใครได้ค่ะเปิดไมค์เลยค่ะ เอาเครื่องคิดเลขจิ้มเลยนะ ข้อ8ค่ะ ข้อ8ข้อ9ข้อ10วันนี้เท่านี้เนื้อหา ข้อ8ค่ะเชิญค่ะข้อ8เดี๋ยวฝากไว้ให้คิดพลางๆแล้วกัน ข้อ11 12เอา15ข้อพอ อ่ะโอเค15ข้ออ่ะลองคิดดูก่อน ใครได้ข้อไหนเราก็บอก รอคุณครูมาแป๊บนึงนะ
คุณทำไมคุณจะเดียวคุณรู้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม โอ้ ยุ่งมากเลย
เอาพี่น้องสวัสดีค่ะ
ซื้อผัดไทยอีกแล้วสวัสดีค่ะ มาน้องมา ผัดไทยซื้อมาเผื่อแล้ว อะไรนะ ไปแกก็มี แต่เราจะประชุมกี่โมงคะ
เนี่ยค่ะแกถามเมื่อกี้กินก่อนจะมาเจ้
ประชุมก่อนกินไหมหรือว่ากินก่อน
พี่สวย หนูว่ากินให้เสร็จก่อนเพราะว่าอู้ไปกินข้าวแล้วด้วยเพราะว่าอู้
ไปกินข้าวแล้วยัง
เจยังสอนไม่เสร็จ
ไป
เออ
กินได้ไปได้หญิง
เจ๊ตารางอบรมของปี62อ่ะมันแยกอยู่อีกนึงก็ต่อละก็ไอ้นั้นมาไม่ต้องลงมาทั้งตารางได้นะ
ยัง
ได้นะได้โอเคได้
พี่เห็นเคาะอยู่สองครั้งแล้วพอสั่งปิดนะหญิง
มันดีดใช่ไหม
มันก็ดีดไปเลย ลงมาพิเศษ1,000
ได้นะ
บาทใช่ไหมคะ
อ๋อหนูต้องแจ้งใช่ไหมว่าเงินกองทุนเหลือเท่าไหร่ใช่ไหม โอเคอยู่ที่สวยโอเคโอเค เดี๋ยวแค่นี้แค่ อืม โอ้เสือพวกสีของแง่เลยด้วย
แล้วไหนยิ่งระวัง
มากิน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 ก่อนเร็ว เดี๋ยว ทางก็ว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนแล้วจำทางไปไม่ได้ อะไรนิดเดียวนะ
ร้านผัดไทย
ร้านมันทำสารพันอยู่ มันหยุดไม่ได้เลย
อ๋อ
ยา
เอา
ก่อนไม่ได้
หาเรือมายกในเราที่เรา จริงๆอะไรกระทั่งเราคือเดี๋ยวเราทำนี้ดิหาต้นนี้อะไรใช่ไหม
ค่ะ
เอาพี่ปี5 ปีแล้วไว้ในกล้องเองเซ็น
ไอ้นั้นเอามาจากเคสเนี่ยค่ะ
อ๋อมาเพีย
ฟังอยู่
ได้ยังเนี่ย
เอาก่อนเลย
แต่ใครอยากกินได้นะแต่ใครชื่อ
แห่มาแล้ว ได้ข้อไหนบ้าง ได้ข้อไหนมั้ง เปิดไมค์ตอบเลย
ข้อ8ค่ะ
ข้อ8ค่ะ ตอบว่าอะไรคะ
42เศษ 50,217ลบ50ค่ะ
ลบ50ส่วน
ส่วน
9กี่ตัว
900ไม่ใช่
9
99,900ค่ะ
ไม่ตอบเป็น999ก็ได้ เราจะได้แบบ เราจะได้ง่ายไง
99900
โอเค ต่อไปเราก็เอาแค่ตัวเศษนี้มาลบกันเท่ากับ42
เท่ากับ เศษ50,167ส่วน99900ค่ะ
โอเค ขอชื่อค่ะ
ปฏิมาพรเลขที่20ค่ะ
ปังปุริเย่ค่ะ ปฏิภาพร ต่อไปค่ะ 19ค่ะ เอ้ย ข้อ 19อ่ะ ข้อ9ค่ะ ข้อ9เชิญค่ะ ข้อ9ค่ะ ไม่มีใครตอบมา ถ้าตอบแล้วก็จะไม่มีการบ้านนะ จบแค่นี้
นี่ไปไหนเนาะนี่ไปไหน อยู่ห้องไหน ห้องนู้น ไม่จะฝากไปบนโต๊ะรองไม่ดีนะ
ข้อ9ค่ะ นี่ไม่มีใครอยู่อ่ะวันนี้
ถ้างั้นเราก็ไปประชุมใหม่โมงนี้
มีใครจะตอบอีกไหม รอจะแจกคะแนน
ตอนกี่โมง ตอนกี่โมง ที่ถามเราไป
มีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะเอาเป็นแบบนี้ละกันเห็นส่วนใหญ่เงียบแล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราถ่ายรูปส่งเลยนะคะ ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ15นะ เห็นเงียบกันเยอะเลยนะคะ อ่ะใครยังไม่รายงานตัวรายงานตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเช็คหน่อยเมื่อกี้เบนอะไรอ่ะ เบนทิตา เบนทิตาพิมพ์ชื่อหรือยังไม่รู้ ลูกพิมพ์ชื่ออ๋อพิมพ์ชื่อโอเคอ่ะ เดี๋ยวให้ออกจากห้องนี้นะคะ แล้วก็ไปทำงานส่ง เดี๋ยวคุณครูจะโพสต์ให้นะ ไปส่งที่หน้าเฟซเลยค่ะ โอเคค่ะ ออกได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้นข้าวบอกว่าต้นข้าวเรา
เมื่อกี้ที่ถามไว้
ไอ้ปกติเราทำจุดเดียวไหมแสดงว่าครูสัญญาน่าจะคุยกับน้องต้นแล้ว
ไปกันพิมพ์ที่เดียวก่อนละ
เป็นจุดเดียวก่อนนะของน้องต้นเป็นยัง
ที่หนึ่ง รบกวน
หรือว่าจะทำของชุดไปเลยไหม
เอา
หนึ่งหนึ่งเอาผัดไทยด้วยใช่ไหมตัวเองแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มาเต้ตรงสี350ก็ใส่ที่จาไปแล้ว
เฮ้ยผัดไทยไม่ยอดเหรอกินดีกว่า
แล้วเราลืม ไปจนสิ้น
อ๋อขอบคุณค่ะ